เอาละครับเริ่มเกมแล้วครับเป็นทางชัยนาทได้บุกก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายแล้ววางยาวเปลี่ยนข้างมาเลย จะพลิกครับมียกเจ้าแฮนด์บอลเปโดรเปโดรได้ความใหญ่เนี่ยครับ เปิดมาเสาไกลแล้วมงชงกลับมาลูกนี้ได้มงโอ้โห เปโดรครับโอ้โหวรากรจะทุ่มเข้ามา ทุ่มมาทัศวิเดะกลับมาวรากร เล่นพื้นที่แคบๆได้เปิดมาลูกนี้เอาแล้วแปเน้นๆเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหช่วงทดครึ่งแรก ขึ้นมาแล้วพานี่ครับทับทางไปดีมากปฏิพันธ์ชัยแล้วให้ตามช่องทัศวิเดะ แล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหอ้าวสกัดเข้าประตูตัวเองครับเอกพัฒน์ โอ้จังหวะเปิดเข้ามาของทัศวิเดะแล้วเอกพัฒน์พึ่งลงมาเอง ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของทางพัทยาเปิดมาได้โมงลูกนี้โอ้เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วณรงค์ฤทธิ์ครับกัปตันทีมของพัทยามงลูกเตะมุมให้ทีมได้ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสอง
อาจเจองานเข้าได้ครับ
เปิดเกมวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับบอลไปไม่ค่อยไกล แล้วอ้าวบอลพัทยาเกี่ยวได้ลูกนี้เปโตรครับจังหวะชนโอ้โห ใจจองครับ
โอ้ย
โอ้โหนี่อารมณ์คุมต้องคุมอารมณ์ครับต้องคุมอารมณ์ใจจองพัทยาขึ้นมาอีกทีนึงลูกนี้โอ้ยจังหวะปั๊มมาตรงกลางยังได้อยู่ กุสตาโวกุสตาโวดึงทีนึงกุสตาโวเข้าซ้ายสาดฉลับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้โห
จังหวะเข้าทางพอดีครับซัดไกล แล้วจะได้บุกด้วย ให้มาทัศวิเดะเปิดเลยจังหวะแรกเข้าฮอตดูดิโอ้โห
โอ้ย
แล้วก็จบเกมนะครับโอ้โหสุดท้ายมีสี่ประตูแล้วก็แบ่งแต้มกันไป
เสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง นะครับ เป็นพัทยายูไนเต็ดครับ เป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอนะครับ สองสอง นะครับ
หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับวันนี้คุณภูสิทธิ์แย้มไกรสอนและผมชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ